นะฮะกับภาพยนตร์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
สำหรับใครนะคะที่ซื้อตั๋ว presale นะคะในรอบ
ครับ
gala premiere ไว้นะคะในเวลา 17 นาฬิกาเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะด้านบนนะคะเดี๋ยววันนี้คุณอยู่ชมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราให้แฟนๆนะครับผมได้มา
ทักทายพี่เป๊กก่อน
ทักทายพร้อมกับถ่ายภาพเดี๋ยวเราจะให้เวลาพี่เป๊กผลิตโชคนะฮะให้สำหรับสื่อมวลชนนะฮะได้ถ่ายภาพบริเวณบนเวทีสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
สามารถถ่ายภาพได้เลยแล้วตอนนี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแฟนคลับทั้งของทางโคนันก็ดีและก็นุชทั้งหลายด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะที่ทุกคนมามีส่วนร่วมนะฮะเป็นคนพิเศษในวันนี้มาอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งส่วนร่วมสร้าง
ค่ะ
ปรากฏการณ์ใหม่ๆนะฮะกับการเปิดตัวนะฮะกับภาพยนตร์ The Movie นะครับผมของโคนันคุงหรือว่าโคนันคุงนั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนให้การตอบรับดีมากแล้วก็เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานกับเราด้วยนะคะขอขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นบริษัท TIGA จำกัดนะคะผู้นำเข้าลิขสิทธิ์แท้อย่างเป็นทางการนะของยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie ด้วยนะคะ
ครับผมและนอกจากนั้นนะฮะต้องขอบคุณสำหรับโรงภาพยนตร์นะฮะในเครือของ SF Cinema นะฮะที่อำนวยนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่องนี้ให้มาฉายในเมืองไทยแล้วก็ให้ทุกท่านได้มาดูนะฮะกับยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie ด้วยกันนะฮะกับบริษัท SF Corporation จำกัดมหาชนครับ
ขอขอบคุณศูนย์การค้า Terminal 21 แห่งนี้นะคะที่ให้เรามาสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกกันอีกหนึ่งห้างค่ะ
ครับผมนะฮะเรียกว่าพื้นที่กว้างขวางมากมีหลายชั้นมากพร้อมกับบันไดเลื่อนนี่ยาวมากนะฮะ
ถูกต้อง ยาวที่สุดค่ะ
เป็นบันไดเลื่อนที่พี่เป๊กเดินลงมาด้วย
คือบันไดในยาว3 ชั้นเลยนะคุณ
อ๋อใช่ครับผมแน่นอนครับผมและนอกจากนั้นนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณ partner นะฮะที่มาร่วมนะเป็นส่วนหนึ่งกับยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie นะฮะกับนี่เลยบริษัท AP Honda จำกัดเองครับ
ค่ะนะคะที่วันนี้นำรถมอเตอร์ไซค์มาร่วมประมูลกับเราด้วยนะคะที่ในงานโคนันครั้งแรกแล้วก็เป็นเดียวในโลกและรวมไปถึงค่ะสุดท้ายขอขอบคุณนะคะกับแบรนด์ชาบูตงราเมนนะคะที่วันนี้ก็มีการนำราเมนนะคะร้อนๆมาเสิร์ฟกับพี่ๆสื่อมวลชนและก็มี
ครับผม ครับ
gift voucher ต่างๆมาร่วมสนับสนุนของเราด้วยค่ะ
ใช่ครับผมนะฮะกับ AVP แบรนด์ชาบูตงราเมนจากบริษัท Central Restaurant Group นั่นเองนะครับโอ้โหเรียกว่าคึกคืนมากนะฮะผมอาจจะแสดงความเสียใจด้วยสำหรับใครที่มาช้าอยู่ด้านหลังๆบริเวณตอนนี้บริเวณด้านหน้าเขากำลังแบบว่าคึกคักมากฮะ
ใช่ ค่ะ คุณคะ วันนี้ดิฉันบอกเลยค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่ดิฉันได้เจอกับคุณเป๊กผลิตโชค
ครับ
แต่คิดว่าหลังจากนี้น่าจะได้เจอกันอีกเพราะดิฉันจะไปสมัครเป็นโน้ตอีกคนนึง
โอเค เราได้คนหนึ่งขออีกหนึ่งคนครับผม
ขอสมัครด้วยนะคะ ผู้ชายคือนุชา
นุช เอาผู้ชายคือนุชา
ผู้หญิงล่ะคะ
ผู้หญิงคือนุชอ่ะเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่มาชอบพี่ผลิตนะฮะโอเคเปล่า
โน้ตโอเค ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ไหมคะ ยินดีนะ
ครับผมตอนนี้สำหรับใครเราติดตามอยู่นะครับผมก็ติดตามได้แต่ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมยอดนักสืบจิ๋วโคนันรู้เปล่า
โอเค เขาฉายวันที่เท่าไหร่นะ วันที่เท่าไหร่นะ
ครับผม
27 กรกฎาคมนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์ในเครือ SF เท่านั้นนะคะมีฉายทั่วประเทศเลยสำหรับใครที่อยากจะทราบว่าเข้าโรงไหนบ้างคุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเพจไทก้าค่ะ
ครับ ทุกคนตอนนี้ขอเสียงให้เป๊กผลิตโชคอีกหนึ่งครั้งครับผม ขอบคุณมากครับผมตอนนี้เราสองคนนะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันด้านหน้าโรงภาพยนตร์นะคะในช่วงเวลา 17 นาฬิกาสำหรับใครที่ซื้อตั๋วนะคะ presale ในรอบ gala premiere ไว้ก็ไปเจอกันด้านหน้าโรงภาพยนตร์เลยสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับผมฮนุยพิษณุสุนทรครับ
ดิฉันค่ะแก้มยุ้ยณัฐรัฐวนัทค่ะ
ครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วเจอกันใหม่ใน